รที่ชอบทะเลาะกับแฟนบ่อย พูดอะไรนิดนึงแฟนไม่ฟัง พูดเตือนอะไรเนี่ยให้เขาทำอะไรเนี่ยจะต้องพูดมากกว่า5รอบไม่ใช่แค่รอบเดียวนะ5รอบเขาถึงจะทำต้องตะคอกค่ะเขาถึงจะทำพูดดีๆมันไม่ฟังค่ะมันเป็นเพราะอะไร เนาะผู้ชายดูเหินห่างจากเราไม่ค่อยรักเราเหมือนเมื่อก่อนไม่เหมือนตอนแรกๆเอาตอนแรกๆเนี่ยเขาทำดีกับเราเขาอกเอาใจเรามากเลยค่ะแต่ทำไมทุกวันนี้ค่ะเราแต่งงานกับเขามามีลูกกันแล้วเนี่ยทำไมมันไม่เป็นแบบนั้นแล้วหรือมันเป็นเพราะว่าเขาได้เราแล้วอยู่กินกันไปนานๆก็เลยจืดชืดเหรอคะ จำไว้นะคะผู้หญิงทุกคนน่ะเราต้องรู้เท่าทันสมองของผู้ชายว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการการตอบสนองอะไรสาเหตุข้อที่1ค่ะสาเหตุที่ผู้ชายเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้สึกผูกพันกับเรา เราเนี่ยเป็นคนที่เขาสามารถขาดได้คือจะมีหรือไม่มีก็ได้หรือเขาไม่ค่อยรักเราเหมือนเมื่อก่อนเนาะข้อที่1ตัวเราอะค่ะกับสามีหรือวันนี้เราคบกับแฟนมานานเนี่ยยังไม่แต่งงานกันนะตัวเราอะไม่มีตัวบล็อกความสัมพันธ์ สาเหตุที่เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมผู้ชายถึงไม่ค่อยผูกพันกับเราคบกันมานานแล้วค่ะคุณคบมาเป็น10ปีอยู่กินกันมา20ปีค่ะทำไมมันไม่ผูกพันกับหนูเลย ทำไมเขาขาดเราได้ทำไมเขาไม่ค่อยรักเราทำไมเขาไม่ค่อยเอาอกเอาใจเรามันเป็นเพราะอะไรอีกสาเหตุปัจจัยหลักๆที่ทำให้ผู้ชายอ่ะ เวลาอยู่กินด้วยกันกับเรามานานๆอ่ะค่อยๆหมดรักเราไปเรื่อยๆตัวเราเนี่ยเวลาเราคบกับใครจำไว้นะคะมันจะต้องมีแกนล็อกความสัมพันธ์มันจะต้องมีตัวล็อกให้ความสัมพันธ์นั้นน่ะยังคงความรักอยู่ยังคงความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจยังคงความรู้สึกว่าฉันเนี่ยคือคนรักนะฉันไม่ใช่อะไรก็ได้นะฉันไม่ใช่เบ๊ฉันไม่ใช่เพื่อนแก้เหงาฉันไม่ใช่แค่คนร่วมเตียง แต่ฉันเนี่ยเป็นคนรักที่แท้จริงตัวบล็อกความสัมพันธ์ที่แท้จริงก็คือเขาเรียกว่าการสร้างสิ่งมัดใจแต่ทีนี้คนเราอะค่ะด้วยความที่ทุกวันนี้ผู้หญิงเราอะเก่งมากขึ้นมีทางเลือกมากขึ้นเลยทำให้ตัวเราเวลาเก่งแล้วข้าม stage เก่งแล้วอะเอาความเก่งตัวนั้นมาฟาดสามีอันนี้กรณีถ้าเกิดเป็นนางเสือหรือเป็นผู้หญิงที่มีรายได้มากกว่าสามีไม่มีสิ่งพึ่งพาสามีอย่างเงี้ยมันก็จะเลยข้าม stage ตรงนั้นไปสิ่งมัดใจที่แท้จริงเราก็เลยเข้าใจผิดกันมาตลอดว่ามันคือทะเบียนสมรสระยะเวลาที่คบหากันมานานๆอยู่กินกันมานานๆเหตุการณ์ร่วมทุกข์ร่วมสุขที่เราเคยไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาคิดว่าสิ่งนั้นนะคือสิ่งมัดใจคือสิ่งที่จะทำให้ผู้ชายขาดเราไม่ได้คือสิ่งที่จะทำให้ผู้ชายรักเรามากขึ้นและจะเป็นตัวที่ทำให้เขาไม่มีทางที่จะไปนอกใจเรา หรือตัวเราเคยมีบุญคุณกับเขา วันที่เขาไม่มีเงินเราไป วิ่งเต้นหาเงินมาให้ช่วยเหลือเขาช่วยเหลือคนในครอบครัวเขาเราหาเลี้ยงดูคนในครอบครัวเขาเราดูแลพ่อแม่เขา ฉันเนี่ยทำงานบ้านทำกับข้าวดูแลแม่เขาด้วยดูแลพ่อเขาด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าอันนี้แหละคือสิ่งมัดใจ ทั้งที่จริงสิ่งมัดใจเป็นสิ่งที่หลายครั้งคือถ้าครูนับเป็นสถิตินะที่เวลาครูเจอเคสหลังบ้านนะสมมติว่า100คนน่ะครูจะเจอคนที่มีสิ่งมัดใจไม่เกิน10คนเฉลี่ย100คนนะฉะนั้นนะคะถ้าสมมติว่าคุณอยู่กินกับใครมานานๆแค่ไหนแต่งงานมานานแค่ไหนมีลูกเยอะแค่ไหนเคยมีเหตุการณ์ร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรมาเคยมีเหตุการณ์ที่คุณต้องไปวิ่งเต้นช่วยเหลืออะไรสามีคุณมาคุณตีลบไปเลยคุณไม่ต้องไปนึกถึงมันเลยอ่ะ พูดอย่างนี้เลยเพราะอะไรคะเพราะสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งมัดใจ สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้สามีคุณรักคุณไปตลอดสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้สามีคุณไม่กล้านอกใจ ครูคะเรามีลูกกันตั้ง5คนแล้วค่ะก็ลูกไม่ใช่สิ่งมัดใจไงคะครูคะหนูจดทะเบียนสมรสมันมา15ปีแล้วค่ะเอาออกไปเลยค่ะทะเบียนสมรสไม่ได้ทำให้ใครรักกันไปตลอดค่ะระยะเวลาไม่ใช่ค่ะถ้าระยะเวลามีสิ่งที่มีความเป็นพิษมีความเป็นทุกข์ใจมากกว่า คุณไม่ต้องไปนับเลยค่ะนะเป็นแบบนี้